ตรง
ประเทศไทยรวมเลือดเนื้อชาติเชื้อไทย
เป็นประชารัฐ ชาติไทยของไทยทุกส่วนอยู่ดำรงคงไว้ได้ทั้งมวล ด้วยใจล้วนไม้ รักสมัคร คี ไทยนิรักสงบ แต่ถึงลบไม่ขาดเอกราชจะไม่ให้ใครคมขี สละเลือดทุกหยาดเป็นชาติ เฉลิมประเทศไทยทวีไม่ใช่ชโย สวดมนต์ไหว้พระพร้อมกันครับ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ
กล่าวคำปฏิญาณตน ข้าพเจ้าขอปฏิญาณว่า
ข้าพเจ้าขอปฏิญาณว่า
ข้อหนึ่ง
ข้อหนึ่ง
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
จะจงรักภักดีต่อชาติ
จะจงรักภักดีต่อชาติ
ศาสนา
ศาสนา
และพระมหากษัตริย์
และพระมหากษัตริย์
ทั้งจะรักษาไว้
ทั้งจะรักษาไว้
และปฏิบัติตาม
และปฏิบัติตาม
ซึ่งรัฐธรรมนูญ
ซึ่งรัฐธรรมนูญ
ราชอาณาจักรไทย
แห่งราชอาณาจักรไทย
ทุกประการ
ทุกประการ
ข้อสอง
ข้อสอง
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
จะปฏิบัติหน้าที่
จะปฏิบัติหน้าที่
ด้วยความซื่อสัตย์สุจริต
ด้วยความซื่อสัตย์สุจริต
เพื่อประโยชน์ส่วนรวม
เพื่อประโยชน์ส่วนรวม
ของประชาชน
ของประชาชน
ของท้องถิ่น
ของท้องถิ่น
และประเทศชาติ
และประเทศชาติ
ข้อสาม
ข้อสาม
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
จะยึดมั่น
จะยึดมั่น
ตามหลักธรรมาภิบาล
ตามหลักธรรมาภิบาล
และศีลธรรมอันดี
และศีลธรรมอันดีตามระเบียบพัก
เรียนท่านรองท่านเลขาหัวหน้าส่วนราชการพนักงานส่วนตำบลพนักงานจ้างทุกท่านนะครับ เช้านี้ต้องขอบคุณทุกคนนะครับที่มาเคารพธงชาติโดยพร้อมเพรียงกันทุกเช้าวันจันทร์นะครับสำหรับข่าวสารในวันนี้ไม่มีแจ้งนะครับ เพราะว่ามีพี่น้องประชาชนเนี่ยมารอรับบริการเรานะครับ แต่ขอความร่วมมือนะครับ หลังจากเลิกแถวแล้วเนี่ย พวกเราดูแลรักษาความสะอาดนะครับ เก็บขยะบริเวณรอบๆที่ทำการอบต.กุดพิมานนะครับร่วมด้วยช่วยกันนะครับเช้านี้ขอบคุณทุกคนครับผม